สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่วง Food and Snack
Fruit and snack
จาก วันนี้มีแขกรับเชิญเป็นน้ำอิงนะคะ จากช่องน้ำอิงเด็กดี วันนี้เราจะมารีวิวขนมปังที่คนต่อคิวกันเยอะมาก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 ต่อคิวชนิดว่า จากเซ็นทรัลอุบลออกไปถึงประตูโรงจอดรถ คนเป็นพันต่อเพราะนั้น
กว่าจะซื้อได้ก็ต่อแถว
ใช่คุณย่าไปต่อคิวมาให้แล้ว เราจะมาดูว่าขนมปังมันเป็นยังไงนะคะน้ำอิงโชว์สิคะ ของร้าน Little C นะคะ
อยากรู้ไหมคะว่าเป็นยังไง ก็แกะก่อน นางแกะได้ ให้แกะเบาๆ
ค่อยๆดึงออกมาค่ะลูก
เฮ้ย
วันนี้ให้น้ำอิงเป็นคนรีวิว
เพราะแกะให้หน่อยกูก็ไม่แกะ
ก็พลิกถุงนะลูกพลิกถุงนี่ไม่อีกด้าน นี่ไงไหน
ออกมา
โชว์โอ้มีครีมป้ายอยู่ด้านหน้าด้วยใช่ไหมคะ อร่อยไหม โอเค
มันจะมีแค่ลูกคุณกดไปเรื่อยๆ
มันจะมีไส้ครีมอยู่ข้างในใช่ไหมคะลูก โชว์หน่อย โอ้โหนี่นะคะเป็นไส้ครีมสดน่ากินมากเลยค่ะไหนโชว์เพื่อนเพื่อนหน่อยเพื่อนๆยังเห็นไหมคะเลย นี่ แล้วน้ำอิงเป็นไงคะรสชาติ
อร่อย
บรรยายให้ผู้ชมฟังสิ
มันหวานแล้วมันก็มีไส้ครีม
มันหวานแล้วก็มีไส้ครีมตัวขนมปังอร่อยไหมคะลูก
ตัวขนมปังมันจะเนื้อนิ่มๆหอม
เนื้อนิ่มๆหอมไหม แล้วไส้ครีมเป็นยังไง
ก็หวานอร่อยดี
เหร
เนียนมากเลยเนื้อกรอบ
อชิ้นละ25 บาทใช่ไหมคะแต่ต่อคิวนานมากมากเวอร์เวอร์
เพราะว่ามันขายดี ร้านเขาทำสิ่งอะไรไม่รู้
โอ้โห ไหนโชว์อีกทีที่ โอ
โอ้โหบีบไส้ออกมา
้ น่ากินสุดๆเลย
ไก่นะคะเนี่ยนี่ไส้
โอ้โหโอเคคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดแชร์ด้วยนะคะ
กดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งกุ้งกิ้งด้วย
บ๊ายบายกันหน่อยค่ะ
บ๊ายบาย
ขนมปัง little c นะคะโอ้อร่อยมากเลยค่ะ
ยำยำอร่อย
<laughs>